เอ้ยบุญอยากจะเล่าอะไรครับเมื่อคืนไม่สบายมากแล้วก็ เอ้ยบุญ มีอะไรมาเล่าให้พ่อฟังตอนเช้า
คือ เมื่อคืนเอื้อบุญเจอ หลวงปู่โตพรหมรังสี เอื้อบุญเห็น
ถ้า
เหมือนเอื้อบุญนอนอยู่แล้วบุญลืมตามาอีกที มันเจอคือมันแปลกประหลาดมากตอนแรก ยังไม่เจออันนี้ เอื้อบุญหลับตาไปลืมตาอีกทีเจออันนี้เอื้อบุญแปลกประหลาดเอื้อบุญก็เลย
เจออะไรครับเจออะไร
เจอ
ลักษณะตาที่เห็นเป็นยังไงครับ
น่าจะแบนๆเป็นแนวตั้งแล้วก็จะมีแสงออกมาน้อยๆ
แสงออกมาจากไหน
แสงออกมาจากหน้า น้อยๆแล้วก็ตัวก็จะมีลักษณะ เป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วก็ขาก็จะนั่งแบบคนปกตินั่งขัดสมาธิ
เห็นตอนไหนอ่ะ
เห็นตอนที่ ตอนกลางคืนตอนยังไม่สบายอยู่
เอ้ยบุญฝันไปหรือเปล่า
มันไม่ได้ฝัน
ทำไมคิดว่ามั่นใจว่าไม่ได้ฝันล่ะ
เพราะว่า เอื้อบุญเพิ่งลงมาที่เตียงใหม่ๆแล้วปกติเอื้อบุญก็ไม่ใช่คนที่หลับง่าย
อืม
บางคนที่หลับยากไม่นานมันก็มีหน้าอะไรแบนๆแสงสว่างพุ่งออกมาน้อยๆ
ไม่ตอนเห็นเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยเห็นเป็นลักษณะยังไงครับ
ฮะ
ตอนเริ่มต้นเห็นเป็นลักษณะยังไงครับก่อนที่จะมาปรากฏ
คือตอนแรกยังเห็นแต่หัวพอลุกขึ้นมาอีกทีเห็นเต็มตัวเลย
ตอนตัวท่านลักษณะเป็นยังไง
ท่านลักษณะจะเป็นรัศมีจะสวยงามอยู่
แล้วเสื้อผ้าของท่านเป็นยังไง
จะ ท่านเป็นจีวรธรรมดา
สีอะไรครับ
ถ้าเป็นสีนะข้างหนึ่งสีดำข้างหนึ่งสีรัศมีคือข้างหนึ่งเนี่ย มันจะมีรัศมีพุ่งออกมาอีกข้างหนึ่งยังใส่จีวรปิดอยู่
อืม
ก็คือใส่จีวรครึ่งตัวอีกข้างหนึ่งรัศมีพุ่งออกมา
ตอนนั้นบุญหลับไปหรือเปล่า
แต่ ไม่ได้หลับแต่ว่าแสงจะออกน้อยๆแสงออกน้อยๆเพราะว่าตอนนั้นแสงข้างนอกมันยังสว่างมากอยู่
อืม แล้วตอน
คือตอนนั้นดึกแล้ว น่าจะ 2-3 ทุ่มอ่ะและ
อืมดึกแล้วดึกแล้ว
แต่ว่าแสงมันจะออกมาจากหน้าต่างน้อยๆเพราะว่าตอนนั้นยังเปิดหน้าต่างอยู่
อืม แสงเป็นยังไงมาจากหน้าต่างนี่คือเป็นยังไง
แต่ แสงจากหน้าต่างนี่คือแสงมัน จะพุ่งน้อยกว่าตอนเช้า
อืมอืม
แสงมันก็จะอ่อนๆนิดนึงแล้วอยู่ๆก็มีอะไรพุ่งออกมาฟุบเลย
พุ่งยังไงครับ
คือบุญหลับตาลืมตาอีกทีเจอ เหมือนอยู่ๆเหมือน magic เหมือนมีคนแปลงกาย magic มาปรากฏให้เห็น
ตอนนั้นเห็นแล้วรู้สึกยังไง
เห็นเรารู้สึกตกใจไม่น่าเชื่อ ว่า มันเป็นอะไรได้ขนาดนี้
อ้าวแล้วไม่เรียกคนอื่นล่ะ
เรียกแม่แล้วว่าแม่
เรียกเลยหรือเปล่าหรือว่าสักพักหนึ่งถึงเรียก
เอ้วุนดูไปดูมา พอ เอ้วุนดูไปดูมาแล้วก็บอกว่าแม่เอ้วุนเจอหลวงปู่โตพรหมรังสี
อืม
แล้วเอ้วุนก็ลองคุยกับท่านท่านก็คุยกับเอ้วุนได้
คุยยังไง
คุยแบบคุยทางใจไม่ได้คุยให้แม่ได้ยิน
ทำไมอย่างนั้นนะ ท่านคุยมาก่อนหรือมันคุยไปก่อน
คุยไปก่อนเอ้บุญคุยไปก่อนถามท่านว่า เอ้บุญบอกท่านว่าอยากเจอหลวงปู่ทวดจังเลยท่านก็เลยบอกว่าว่าหลังถ้าเกิดว่ามีบุญกว่านี้เดี๋ยวท่านจะมาปรากฏ2 องค์เลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
แล้วตอนคุยกับท่านรู้สึกยังไง
คุยกับท่านรู้สึกว่าอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ
แล้วทำยังไงกับต่อไปคุยแค่เนี้ย
ทำยังไงต่อไปเอื้อบุญก็ดูไปเรื่อยๆดูจน เอื้อบุญง่วงองก็หลับตานานๆลืมตาขึ้นมาที เอื้อบุญเห็นท่านเนี่ยตัวเนี่ยหายฟุบไปเลย
หายยังไงครับ
หายแบบเหมือนเทวดาหายตัวไป
ลักษณะการหายไปเป็นยังไง
ลักษณะการหายไป มันจะเป็นเหมือน ภูเขาไฟเอ้ยไม่ใช่ เหมือน อะไรเขาเรียกว่า เหมือนภูเขาที่ไม่แข็งแรง พอหมดอายุแล้วมันก็โค่นลงมาฟู่อันนี้ก็เหมือนกันมันเหมือนเศษผงตกลงมาแล้วเศษผงอันนั้นก็หายไปด้วย
ตกใจไหม
รู้สึกว่า ก็ไม่ตกใจมาก
หรือว่า รู้สึกดีไหม
รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เจอท่านจริงๆ
เพราะถามอีกครั้งมันเป็นความฝัน หรือเห็นจริงๆ
มันเห็นเป็นแสงจริงๆ แสงน้อยๆ
เห็นปรากฏอยู่บนเตียง
อยู่บนเตียงพ่อก็คือนั่งหันไปที่แอร์
นั่งหันไปที่แอร์
ไม่ได้หันไปที่แอร์หมายถึงว่าหันหลังให้แอร์แล้วก็พิงแอร์อยู่พิงฝั่งแอร์อยู่
พิงกับ ตอน นั้นพ่อไม่อยู่ใช่ไหม
ยังไม่อยู่พ่ออยู่ข้างนอกอยู่พ่อกำลังทำงานกับคอมอยู่
อืม แล้วทำไมไม่เรียกพ่อล่ะ
ก็คือตอนนั้นเอื้อบุญรู้สึกว่าเอื้อบุญง่วงเอื้อบุญอยู่ๆก็เจอขึ้นมาเลยเอื้อก็เลยรู้สึกลุกไม่ไหวเพราะว่าเอื้อบุญง่วง
แล้วหลังจาก ฟุบหายไปเนี่ยเอื้อบุญปลุกแม่ไหม
เอื้อก็ไม่ได้ปลุกแม่เพราะว่าเอื้อบุญง่วงมากแล้ว
กำลัง
ตอนที่เอื้อบุญคุยกับท่านจบเนี่ย อีกแป๊บหนึ่งเอื้อก็รู้สึกว่าง่วงมากและอยากนอนแล้ว
ก็เลยหลับไปเลย
หลับไปเลยแล้วก็ลืมตาอีกทีท่านวับตัวไปเลย
ทำไมลืมตาขึ้นมาอีกอ่ะก็ง่วงแล้วไม่ใช่เหรอ
คือตอนนั้นอยากรู้ว่าท่านยังอยู่หรือเปล่าพอลืมตาอีกทีท่านหายไปทันที
แล้วเอื้อบุญทำไงต่อหลังจาก
คือไม่เห็นท่านหายนะคืออยู่ๆลืมตาอีกทีแสงนั้นน่ะมันหายไปแล้ว
แล้วต
มันไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว
อนท่านอยู่มีแสงด้วย
ตอนท่านอยู่มีแสงน้อยๆออกไปจากหน้าและตัวครึ่งตัว
ออกมาจากไหน ท่านครองจีวรอยู่ใช่ไหม
ครองจีวรอยู่อีกครึ่งตัว
แล้วเอื้อบุญทำยังไงเมื่อได้คุยกับท่านเสร็จแล้ว
ก็รู้สึกว่า
กราบท่านหรือเปล่า
ได้กราบท่านมา4 ทีเลย
กราบยังไง กราบ
เอื้อบุญนอนกราบเพราะว่าเอื้อบุญลุกกราบไม่ไหว
เพราะว่าง่วง
ง่วง
ตอนนั้นหลังจากออกมากินยาหรือเปล่า
ออกมากินยามา กลัวคอมาดมอันนี้ ดมยาเสร็จแล้วก็ พอลงมานอน สัก5 นาที5 นาทีไม่ถึงอ่ะ สัก10 นาทีก็เจอท่านเลย
ตอน
ไม่ใช่ตอนนั่งสมาธิ
บุญนั่งสมาธิด้วยเหรอ
ตอน นั่งสมาธิพ่อบอกว่าให้นั่งก่อนนอนให้นั่งสมาธิ5 นาทีแล้วนั่งสมาธิพอจวนจะ5 นาทีแล้วลืมตาขึ้นมาอีกทีเจอท่านเลย
ตอนลืมตาขึ้นมานั้นง่วงหรือยัง
ตอนลืมตาขึ้นมาง่วงหรือยังก็เริ่มจะง่วงแล้ว เอิ้มก็เจอท่านแล้ว
ทำไมถึงลืมตาแล้วเห็นน่ะรู้สึกว่ามีอะไรหรือเปล่า
รู้สึกว่ามันเหมือนพระภิกษุองค์หนึ่ง
ไม่ทำไมถึงลืมตาแล้วเห็นน่ะ หรือว่าบังเอิญเห็นหรือว่ามีบางอย่างทำให้เราลืมตา
ที่เอื้อบุญลืมตาเพราะว่า เอื้อบุญไม่ใช่คนที่สวดมนต์ไม่ใช่คนที่นั่งสมาธิและหลับตาตลอด ปกติอุ้มก็จะลืมตาเป็นช่วงๆอันนี้ลืมตาขึ้นมาปุ๊บเจอท่านเลยแล้วแม่ก็บอกว่าแล้วพอครบ5
อืม
ทีปุ๊บแม่บอกอ่ะนอน
อืม
อุ้มก็บอกว่า แล้วอุ้มก็นั่งดูท่านไปเรื่อยๆแล้วนั่นแล้วก็อุ้มก็มาบอกแม่อีกทีว่าแม่อุ้มเห็นหลวงปู่โตพรหมรังสี
อืม อืม
แม่บอกว่าอันนั้นมันไฟจากหน้าต่างหรือเปล่าอุ้มบอกว่ามันไม่ใช่มัน
อืม
รูปร่างมันเท่ากัน
อืม
ปกติถ้าเป็นแสงไฟมันจะเอียงไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งจะ
อืม
เบี้ยวเบี้ยวนิดนึง
อืม
แต่อันนี้รูปร่างมันตรงเลยนั่งก็นั่งเหมือน แต่ไม่เห็นแขนท่าน
อืม ลักษณะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นลักษณะทรงสามเหลี่ยมแบบนี้
ปกติท่านจะเป็นอย่างนี้แล้วก็นั่งสมาธิถือจับอย่างนี้
อืม
แต่ว่าอันนี้มันคนละองค์กันเลยเหมือนคนละองค์กันเลยแต่คิดว่ามันคงเป็นหลวงปู่โต
ที่เห็นคืออันไหนอันไหนที่เห็นน่ะ
ที่เห็นคือ
สันฐานเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้
และมีแสงออกมาจากตรงไหน
แสงออกมาจากตรงนี้น้อยๆแล้วก็ครึ่งตัวนี้ก็มีแสงอีก
อืมก็ท่านห่มจีวรฝั่งหนึ่งอะเนาะ
ใช่ แล้วก็บอกว่าบุญรู้สึกว่าบุญสามารถเหาะได้ขยับตัวขยับตัวไป
เพราะ
สามารถ ข้างหนึ่งลอยขึ้นมาข้างหนึ่งจมข้างหนึ่งลอยขึ้นมาข้างหนึ่งจม
ใคร
บุญน่ะ
คิด
รู้สึกว่าเป็นมา2 ทีเลย มันเป็นวุบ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 
ตอนไหน เมื่อคืนเนี้ยเหรอ
วุบ วุบ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันรู้สึกเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามองไปมองมามันยังนิ่งอยู่แต่รู้สึกว่าตัวมันขยับได้ รู้สึกว่าบุญเก่ามันสามารถทำให้เราขยับไปขยับมาได้
บุญไม่ได้ฝันใช่ไหม
ไม่ได้ฝัน
มั่นใจ
มั่นใจคืออู้ไม่ใช่คนที่นอนหลับง่ายอยู่แล้ว และตอนนั้นอุ้มเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จก็เจอเลย
อืม ไอ้บุญไม่ได้พูดให้พ่อฟุ้งซ่านใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ให้พ่อฟุ้งซ่านอุ้มเจอจริงๆเลยเป็นเรื่องที่อุ้มไม่เคยเจอมาก่อน
แตกต่างจากตอนที่เจอตอนย่าอยู่ไหม
เจอตอนย่าอยู่
ความ
คนละคนกันมาก รูปร่างที่ปรากฏมารูปร่างคล้ายๆปู่ แต่ว่ารูปร่างนี้คล้ายๆหลวงปู่โตพรหมรังสี
ท่านดูหนุ่มหรือดูมีอายุ
ก็ดูท่านก็สง่าอยู่นะ
มีอายุหรือว่าหนุ่ม
ก็ยังหนุ่มๆอยู่อะ คือปกติ
แล้วรู้ได้ไงว่าท่านเป็นหลวงปู่โต
เพราะว่า เอื้อบุญ เมื่อคืนเอื้อบุญก่อน ตอนที่เอื้อบุญก่อนหน้านั้นน่ะเอื้อบุญคิดถึงหลวงปู่โตพรหมรังสีบ่อย คือ เอื้อบุญชอบคิดถึงหลวงปู่โตพรหมรังสีบ่อยเพราะว่าท่านเนี่ย เป็นองค์ที่เอื้อบุญชอบมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่บุญคิดถึงบ่อยก็เลยเห็นขึ้นมาหรือเปล่า
ทุก ฮะ
เป็นเพราะคิดถึงก็เลยเห็นหรือเปล่า
คือเอื้อบุญนับถือท่านอยู่แล้ว คือเอื้อบุญนับถือท่านแล้ว คืนเนี้ยเอื้อบุญก็ได้เห็นท่านแล้ว
เห็นแล้วรู้สึกยังไงภูมิใจ
เห็นรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะ มันไม่ใช่เรื่องเล่น บาปก็มีจริงบุญก็มีจริง
ทำให้เรากลัวบาปมากขึ้นไหม
ก็รู้สึกกลัวบาปมากขึ้น
อยากทำดีมากขึ้นไหม
อยาก
พ่อถามคำถามสุดท้าย สิ่งที่เอื้อบุญเห็นเมื่อคืนนั้นคือความฝัน หรือความจริง
มันไม่ใช่ความฝันเพราะว่า เอื้อบุญไม่ใช่คนนอนหลับง่ายปกติ สัก10 นาทีสัก10 นาทีมันถึงจะง่วง ขนาด10 นาทีเอื้อบุญยังหลับตาไม่สนิทเพราะว่า เอื้อบุญยังอยากดูท่านอยู่
แต่ก็ลืมตาขึ้นมาก็ไม่เจอแล้ว
ก็ไม่เจอแล้ว
สาธุนะหากสิ่งที่เอื้อบุญเล่าเป็นความจริงพ่อก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็หาได้ยาก ในบุคคลทั่วๆไป ขอให้เอื้อบุญตั้งอยู่ในความดี ตลอดชีวิต สาธุ